ส่วนกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับระบุว่าภาพรวมของ เอส เอ็ม อี ไทยนั้นพร้อมสำหรับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือว่า เอ อี ซี แล้วก็พร้อมเดินหน้าให้มีบทบาทสร้าง จี ดี พี เพิ่มจากร้อยละสามสิบแปดเป็นร้อยละสี่สิบครับ นายพสุ โลหารชุนนะครับรองปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมเปิดเผยว่าผลจากการดำเนินโครงการพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันของอุตสาหกรรมแปรรูปการเกษตรในภูมิภาคตามนโยบาย One Province One Agro Industrial Product นะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ จนถึงปัจจุบัน พบว่าช่วยให้ เอส เอ็ม อี พัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันดีขึ้น แล้วก็พร้อมที่จะเข้าสู่การแข่งขันใน เอ อี ซี โดยเฉพาะอุตสาหกรรมแปรรูปการเกษตร อย่างไรก็ตาม เอส เอ็ม อี ไทยนั้นยังต้องพัฒนาต่อไปเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน ซึ่งในอาเซียนนั้นไทยเป็นรองเพียงสิงคโปร์เท่านั้นครับ ซึ่งนายกรัฐมนตรีต้องการเพิ่มสัดส่วน จี ดี พี ในส่วนของ เอส เอ็ม อี เป็นร้อยละสี่สิบ จากปัจจุบันอยู่ที่ร้อยละสามสิบเจ็ดถึงสามสิบแปด ขณะที่ประเทศพัฒนาแล้วมีสัดส่วนร้อยละสี่สิบสองครับ